สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนิตยสารสปิริตเล่มที่ 4 ครับ เล่มนี้นี่หน้าปกจะเป็นพระพิมพ์จิตรลดาปี 2513 ซึ่ง องค์ที่ขึ้นปกนั้นจะเป็นเจ้าของก็คือคุณ ชัยยศ จิระเมธากรนะครับในสมัยนั้นนะครับไม่ในสมัยเมื่อเกือบ 20 ปีก่อนเนาะ มูลค่าในสมัยนั้นก็อยู่ที่ 2.8 ล้านบาทนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ เรามาดูปกหลังเนี่ยครับก็จะเป็น พระพุทธรูป บูชาสมัยสุโขทัยยุคต้นนะครับ ปางมารวิชัยนะครับนั่งสมาธิเพชรหมวดวัดตะกวน ก็อายุอยู่ในระหว่างพุทธศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ก็เป็น พระพุทธรูป ที่มีความงดงาม ในสมัยหนึ่งนะครับงดงามมากนะครับ ดูรายละเอียดภายในเล่มกัน ครับ สำหรับเล่มนี้เนี่ยนะครับ คอลัมน์แรกจะไม่เหมือนกับ 3 เล่มก่อนหน้า 3 เล่มก่อนหน้าเนี่ยจะเริ่มด้วย คอลัมน์การสัมภาษณ์นักสะสมนะครับแต่อันนี้ก็คือเริ่มจาก เรื่องเกี่ยวกับ พระที่เกี่ยวเนื่องกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่ง องค์ที่ขึ้นปกเล่มนี้ก็คือพระพิมพ์จิตรลดานะครับซึ่งก็เป็นพระที่ เกี่ยวเนื่องกับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์โดยตรงนะครับ เป็นมีข้อมูล นะครับข้อมูลการสร้างนะครับ แล้วก็จะมี เล่มนี้เขาจะลงหลักพิจารณา พระพุทธพิมพ์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพุทธศักราช 2508 ถึง 2512 นะครับก็คือข้อมูล เกี่ยวกับ พระพิมพ์จิตรลดา ที่ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ผู้ ทรงสร้างขึ้นมานะครับก็จะมีรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะครับก็มีประโยชน์อยู่นะฮะสำหรับคนที่อยากสะสมอยู่เนาะก็จะมาศึกษาตรงนี้ได้นะครับว่าในแต่ละพิมพ์แต่ละปีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ปี 2008 นะครับด้านหน้าด้านหลัง อันนี้ปี 2009 2509 ครับขออภัยครับที่ 2509 นะ อันนี้ปี 2510 ปี 2511 ปี 2512 ปี 2513 อันนี้ปี 2509 ก็ มีอันนี้ปี 2508 กับ 2509 เทียบดูด้านล่างกับด้านข้างนะครับ อันนี้ 2510 กับ 11 ก็เทียบไปดูด้านล่างกับด้านข้างนะ นี่ 2512 กับ 2513 แล้วก็ 2509 นะ สมัยที่พระองค์พระราชทาน พระพิมพ์จิตรลดาเนี่ยก็จะมี ใบ พระราชทาน มอบไปด้วยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคอลัมน์สะสมเป็นทรัพย์สินเล่มนี้สัมภาษณ์อาจารย์รังสรรค์ต่อสุวรรณนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ นักสะสมพระ ที่มีชื่อท่านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสัมภาษณ์อาจารย์นะครับพร้อมทั้งภาพ พระเครื่องที่อาจารย์ได้สะสมนะครับคอลัมน์พระพันตาครับก็จะเป็น พระเครื่องยุคต่างๆรุ่นต่างๆแบบต่างๆเอามาให้เราดูครับ ก็เริ่มด้วยพระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกพิมพ์นี้ก็พิมพ์แข้งหมอนใหญ่นะครับ มูลค่าสะสมสมัยนั้นก็ 200,000 ถึง 1 ล้านบาทนะครับตามสภาพพระ อันนี้เป็นพระถ้ำเสือครับเป็นพระกรุนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับมูลค่าสะสมในสมัยนั้นก็ 20,000 ถึง 150,000 นะครับ พระคงลำพูนอันนี้เป็นพระคงเนื้อแดงครับ ก็มูลค่าสะสมในสมัยนั้นเนี่ย ตามสภาพพระเลยครับ ตั้งแต่ 3,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ อันนี้พระนางพญาวัดโพครับ ก็เป็นดินเผาลงรักปิดทองนะครับอันนี้ 5,000 ถึง 20,000 บาทตามสภาพพระในสมัยนั้นครับ พระพุทธชินสี เป็นพระกรุครับ ออกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าวัดใหญ่นะครับ ก็มูลค่าสะสมก็อยู่ที่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาท อันนี้พระเมกสิทธิ์พิมพ์ซ่อนหาครับ เนื้อโลหะเป็นเนื้อโลหะเมกสิทธิ์นะครับ มูลค่าสะสมในสมัยเมื่อ 20 ปีก่อนก็ 20,000 ถึง 100,000 บาทครับ เหรียญพระแก้วมรกต ครับอันนี้เป็น บล็อกนอกครับแล้วก็เป็นเนื้อทองคำด้วยที่ตัวอย่างที่นำมาแสดงเพราะฉะนั้นมูลค่าก็สูงนะครับในสมัยนั้นก็อยู่ที่ 80,000 ถึง 300,000 บาทครับ พระพุทธบูชาหลวงพ่อโสธรครับ อันนี้ปี 2497 ก็มูลค่าในสมัยเมื่อ 20 ปีก่อนประมาณ 50,000 ถึง 200,000 บาท นี่พระบูชาไพรีพินาศปี 2495 ก็ 80,000 ถึง 200,000 บาทเช่นเดียวกันนะ พระหลวงพ่อโตวัดบางกะทิงครับเป็นพระกรุนะครับ กรุเนื้อดินเผา มูลค่าก็อยู่ระหว่าง 2,000 ถึง 10,000 บาทตามสภาพพระ ตะกรุดลูกอมของหลวงปู่ใจ วัดเสด็จนะครับ อันนี้เป็นตะกรุด ลูกอมเนื้อทองคำนะครับมูลค่าในการสะสมก็ 30,000 ถึง 50,000 บาท นี่เหรียญรัชมังคลาภิเษกครับ เหรียญร5มูลค่าสะสมก็อยู่ที่ 100,000 ถึง 300,000 บาทนะครับ ครับต่อมาก็จะเป็น คอลัมน์บ้านวัดวังของโบราณนะครับ เล่มนี้เขียนถึงวังบางขุนพรหมครับ แล้วต่อมาก็เป็นคอลัมน์ทบไฟครับ ฉบับนี้ก็จะมี5องค์นะครับที่เขามาลงนะครับคำว่า Top Five นี่คือในรอบเดือนที่ หนังสือเล่มนี้ออกจำหน่ายนะครับ ก็มี5พระเด่นก็คือ1พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมครับอันนี้นะครับแล้วต่อมาก็เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ แล้วก็ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ แล้วก็พระกุ วัดท้ายตลาดครับพิมพ์เจดีย์ซุ้มประตู นี่นะครับ แล้วก็ พระซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะหลังนางเม็ดมะลื่นนะครับ นี่ฮะ ครับ จากนั้นก็จะมีภาพของวัตถุโบราณ ที่ สะสมที่นิยมสะสมกันมาลงให้ดูนะครับ แล้วก็มีภาพของพระเครื่องของ คุณเสถียรสุดด้านนี้ก็เป็น พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนกนะครับนะฮะด้านซ้ายมือ แล้วก็ด้านขวามือเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับก็สอนชี้ตำหนินะครับเป็นคอลัมน์ที่ชื่อว่าศึกษากับเซียนเหรียญครับ นะโดยคุณคนที่ ชี้ตำหนิคือคุณเพชรท่าประจันทร์ คอลัมน์ต่อมาก็ คอลัมน์ซอกแซกบ้านเซียนครับ ก็เป็นการสัมภาษณ์ เซียน พระหรือผู้เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพระกิ่งเป้งยงนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดุกชิมพลีครับ ต่อมาก็เป็นคอลัมน์พระชัยวัฒน์วัดหนังอุชชันโรงนะครับ ก็เป็นพระ ชัยวัฒน์วัดหนังซึ่งหลวงปู่เอี่ยม นะครับเป็นผู้ปลุกเสกครับ ข้อมูลก็ ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาคอลัมน์รุ่นเก่าเล่าเรื่องนะครับ ก็ เป็น คอลัมน์นี้รอบนี้เขียน ในเรื่องของของดีที่อยากบอกนะครับ ก็เป็น สมเด็จพระพุทธจารย์เจริญวัดระฆังครับ ขออภัยครับเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดระฆังครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนะครับที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆก็ พระวัดระฆังหลังค้อนนะครับ งานนี้นะครับ แล้วก็คอลัมน์ Special Article ครับ เล่มนี้ก็เป็น เรื่องของ เหรียญโลหะ ที่เกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ คอลัมน์ถัดมาก็เป็นคอลัมน์เงินพดด้วง ภูมิปัญญาไทยนะ คอลัมน์ต่อมาก็พิชัยสงครามสยามยุทธครับ ก็เป็นเขียนเกี่ยวกับเรื่องของตำราพิชัยสงครามนะครับ คอลัมน์ศิลปินแห่งละครไทยครับ นั่นก็เป็นคอลัมน์ ทัวร์ทั่วโลกครับ อันนี้ เป็นการท่องเที่ยวที่บาหลีนะครับก็สมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มี คอลัมน์ ตำนานรถโฟล์กต่อเนื่องมา เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ จากรถโฟล์กก็ต่อด้วยตำนานของโรเล็กนะครับรู้ลึกเรื่องโรเล็กนะครับก็ตอนที่ 4 เช่นกัน นะครับ คอลัมน์ลายเซ็นความสำเร็จนะครับก็คือ อ่านลายเซ็นนั่นแหละครับเป็นหมอดูลายเซ็น แล้วก็คอลัมน์เรื่องของกล้องนะครับ จากนั้นก็เป็นคอลัมน์เกี่ยวกับอาหารการกิน ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเล่มที่ 4 นะครับ ด้านหลังก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่ ประดับอยู่หลังปกนะครับ ขออภัยประดับอยู่ปกหลังนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพบกันเล่มต่อไปนะครับ